ไหนดูซิวันนี้อัปเดตอะไรเข้ามาบ้าง รู้สึกจะสามารถดูการอัปเดตได้ผ่านกระดานตรงนี้แล้วด้วย วันนี้มีการอัปเดต New Blood Moon Weather โอ้มันจะทำให้ พวก mutant ทั้งหมดเนี่ย มีตาสีแดงและมีความเร็วแล้วก็ damage ที่สูงขึ้น โอ้ แล้วก็มีกล่องสุ่มเพิ่มเข้ามาอีกแล้วเวอดูโฆษณาเพื่อรับ spin ฟรีได้ด้วย มีขายโฆษณาด้วย มีอาวุธเข้ามาใหม่ด้วย เป็นอะไรอะ Stara Shotgun แล้วก็มี Delta Rifle อันนี้น่าจะเป็นพวกปืนสุ่มหรือเปล่า นี่ไงกล่องสุ่ม item เหรอโอ้นี่ไง rifle Delta Rifle เราสามารถดู ad ได้ว่ามัน unavailable มันดู ad ยังไงเนี่ย ถ้าสุ่มหนึ่งทีก็ราคา 39 ไม่เอา แล้วก็อันนี้ Stara Shotgun เฮ้ย รูปร่างมันเหมือนปืนยิงระเบิดเลยดูอุ้ยมันกระสุนเยอะหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเหมือนมันใส่แม็กเยอะๆ เดี๋ยวต้องไปลองของจริงกัน แล้วก็วันนี้ตามที่เราเคยบอกไว้ เราจะมาปลดล็อก Stormline หรือเจ้า Skyline ที่เราอยากได้กันนั่นเอง แล้วก็นอกจากปืนพวกนั้นแล้ว ตอนนี้เราสุ่มได้ปืน ไคโยเลนี่ด้วยเด้อ เดี๋ยวไปดูกันว่า damage มันจะเป็นยังไง นี่คือเจ้าควิป โอ้รถอีกคันหนึ่งอุ้ยมี hood ด้วย โอ้โห รถคันนี้น่าจะทำความเร็วได้ดี อันนี้คือรถที่ ได้จาก season pass แบบไม่ต้องเติมตังค์นะ season pass แบบฟรี ส่วนนี้คือรถที่จะไปกับเราวันนี้ เจ้า Stormline Skyline ถ้าไม่มีหางนี่จะเท่กว่านี้เนี่ย โอ้แต่งคาร์บอนจะเต็มสวยเลย โอเคมาประกอบ Stormline กันก่อน ดูดีอุ้ยสองประตูด้วยอย่างสวยเฟี้ยวเลย ปั๊มเบรก Brembo สีแดงปกติ โอ้ย สวยงามเร้าใจ หม้อน้ำหม้อน้ำใส่ฝั่งไหนวะเนี่ย โอ้หม้อน้ำอยู่ด้านข้าง มาเครื่องยนต์ประกอบแล้วได้เวลาประกอบฝาตะโปงโอ้ ดูลายคาร์บอนนั่นสิ ว้าว ประกอบล้อ ประตูว้าวอุ้ยภายในก็สวยนะเนี่ย เฮ้ยทำเล่นไปโคตรเท่เลย โอเค เราเติมน้ำมันไป2ถัง18 ลิตรเหมือนเดิมแล้วก็ อุ้ยมันสวยจริงนะดูด้านหลังดูไฟ เป็นเส้นสวย อุ้ยถ้ามีไฟใต้รถอีกหน่อยหนึ่งนี่แจ๋วเลยนี่ไฟหน้าก็สวย สวยคันนี้ชอบชอบเลย น่าจะเป็นรถอีกหนึ่งคันในดวงใจเลยโอ้โหดู <laughs> แล้วดูพี่กิจเขาแขวนมามีไฟไหมในรถนะมีสวิตช์ไฟนี่โอเค ไป let's go อุ้ยอุ้ยเสียงเครื่องยนต์ดี เฮ้ยเสียงเครื่องยนต์แตกต่าง เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยแต่รถโอ้ โหคุมยากอยู่คุมยากเฮ้ยเป็นไง โอ้มองจากภายนอกก็เท่ ความเร็วน่าใช้ได้อยู่นะ210 203 204 206โอเค maximum อยู่ที่260เองเหรอ โอ้โหรถแต่งเบอร์นี้มันน่าจะได้อีกอยู่นะ ไหนดูจากด้านนอกสิดูซิว่าวันนี้เราจะเจอกับ เจ้า Blood Moon ด้วยหรือเปล่า เฮ้ย1,000 เมตรแล้ว1,000 เมตรแล้วดับเครื่องเรียบร้อยฮะโอ้โหโคตรเท่เลยฮะคุณโอ้ยโอ้ยอุกกาบาต แหมโคตรเท่เลย ว้าว ว้าวโคตรเท่ น้ำมันเครื่องลดไป 0.1 น้ำลดไป 0.1 โอเคถือว่าประหยัด แน่นอนสิรถแพงขนาดนี้โอ้น้ำมันก็กินแค่ 0.1 โคตรน้อยเลย ไปต่อเลยเพื่อน วานอ้าวว้าวว้าว กระบาดจะสั่นไปไหน แต่ว่าความเร็วรู้สึกน่าเกลียดไปนิดนึงอ่ะน่าจะเร็วกว่านี้อีกสักหน่อยนึงนะ แต่ว่าความประหยัดก็โอเคอ่ะ โอ้ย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 พวกเอเลี่ยนบุกเอเลี่ยนบุกเอเลี่ยนบุกเดี๋ยวขอหยิบอาวุธก่อนเพื่อน ใจเย็นนะเพื่อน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 ใจเย็นก่อนเพื่อน และนี่คือปืนที่เราเพิ่งสุ่มมาได้นี่ ไคโยเลนี่เฮ้ยเฮ้ยทำเล่นไปดอกเดียวติดน้ำแข็ง เฮ้ยปืนสุ่มโคตรดีดอกเดียวติดน้ำแข็งเลยเอ้ยแต่ว่ามันไม่ตาย มันแค่แข็งเองอะแล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิมได้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อนดีใจเย็นก่อนดี มันไม่ตายเหรอตายตายแต่ว่าต้องโอ้โหต้องสองทีเลยกว่าจะตาย โหนานนานอะนาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายจริงโห เฮ้ย ปืนเหมือนจะดีป่ะแต่ว่า มันเป็นปืนแช่แข็งเลยใช่ไหม แต่มันแช่แข็งแล้วแต่มันเอาไม่ลงอะดิ แล้วก็เรามีนี่ sniper อันนี้เป็น sniper ที่ได้จากการสุ่มมาเมื่อกี้ สุ่มได้ไหม สุ่มไม่ได้ด้วย headshot ได้ไหม แต่ไรเฟิลอันนี้มันคุ้นๆไหม คุ้นๆเหมือนมาจากไหนสักที่ ยิงโอ้ยดอกเดียวไม่ตายสองดอกอะสองดอกถึงตาย หนึ่ง สองโอ้ยดอกแรกไม่โดนเลยเนี่ย ประมาณ2ดอกตายนะนี่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งจาก season pass เหมือนกัน เป็นปืนพก เดี๋ยวค่อยลองอยากลองอันนี้ ซาทาร่า shotgun มี20ลูกเหรอมันจะแรงไหม ลองนี้ลองนี้ลองนี้เปียงเฮ้ย ปึ๊บอ๋อต้องชาร์จแล้วยิง ชาร์จอุ้ย เฮ้ยดอกเดียวตาย เฮ้ย ทำเล่นไปเนี่ย มันเป็นปืนชาร์จอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนแย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว แปะเดี๋ยวขึ้นรถก่อน ไปเร็ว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  ไปเร็ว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 ฝนตกอีกแล้ว อยู่นานไม่ได้โอ้ฟ้าผ่า เราอยู่ที่โล่งแจ้งขนาดนี้ไม่น่าจะรอดไปได้ รู้สึกว่าปืนใหม่ที่มีทั้งหมดนี่ซาทาร่าน่าจะดีสุดแล้วนะ อะไรจอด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 แล้วปืนด้วยปืนด้วย ฮึบ รอฝนหยุดสักแป๊บฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้ว คืนนี้พระจันทร์ธรรมดาเหรอ อยากเจอ blood moon จังเลยอะ มาดีบอสอะบอสอะมาดีมาดีเนี่ยนี่เนี่ยหนึ่งดอกดอกที่หนึ่ง โอ้โหมันเจ็บบ้างไหมนะ ไม่มีหลอดเลือดนี่ดอกที่สองมันดังแป๊ะอยู่แสดงว่าโดนดอกที่สามนี่เป็นไงเป็นไงดอกที่สี่ โอ้ยสี่ดอกนะ ดอกที่ห้ายังไม่ตายไปถึกจังวะดอกที่หก ดอกที่เจ็ดโอ้โหถึกเกินไปแล้วแปด โอ้โหเฮ้ยมันยิงเข้าไปวะเนี่ย ดอกที่เก้าโอ้ยเก้าไม่โดนนี่เก้าไม่โดนนี่เก้าอันนี้โดน ดอกที่10โอ้โหยังไม่ตาย11โอ้โห เฮ้ยกระสุนผมจะไม่พอนะ12โดนแน่ๆ13เฮ้ยไม่โดนอันนี้ไม่โดน13 14เฮ้ยมันเจ็บปังว่าเอาจริง15อุ้ย15ไม่โดนอ่ะ15นี่โดน16มันอยู่ใกล้กันไปมันจะไม่โดนไง17เฮ้ยไม่โดนอ่ะ เฮ้ย17โอ้ยโดนแน่ๆเมื่อกี้โดน เนี่ยมันโดนแต่มันไม่ตาย โอ้ยตายโอ้โห18นัด พวกคุณเอ้ย18นัดเลยเหรอ ผมว่าคุณใช้กระสุนได้เปลืองมากเลยอะเพื่อน มาเหลืออีกกระบอกนี้อีกกระบอกหนึ่ง High Caliber Revolver มาดูกัน ลองก็ต้องลองไก่ตัวใหญ่ป่ะเอาตัวใหญ่ก่อน อันนี้เราเป็นคาวบอยเอ๊ะคอนเซปต์คุ้นๆฮะคาวบอยกลางทะเลทราย1โดนไหม2เฮ้ยโดนเพิ่งโดนดอกแรก2 3 4โอเค4นัดถือว่าได้อยู่ ถ้าโดนมันจะมีรูปเป้าขึ้นด้วยดังแปะ อย่างเช่นอย่างนี้นี่มันจะมีแปะขึ้นมาเนี่ย2 4 4นัดนะไอตัวใหญ่นี้4นัดถือว่าไม่แย่ มาลองกับเจ้าตัวเล็กกัน ไหนเอามาดิ นี่1 2 2นัดตัวเล็ก2นัด เออตัวเล็ก2นัดโอเคถือว่าได้อยู่ ถือว่าดี เฮ้ยอะไรอะลูกอะไรอะ ขอเข้าไปดูหน่อย โอ้ยแต่ยิงช้า ยิงช้าแต่ว่า damage ใช้ได้อยู่นะ2นัด มีอีกไหม มีอีกไหม ข้าคือคาวบอยแห่งทะเลทราย หมดแล้วเหรอเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งนี่ไง1 2โอเคสวย ข้าคือคาวบอยแห่งทะเลทรายจะเรียกคาวบอยก็ไม่ถูก เพราะว่าข้าคือ เฮ้ยระเบิด โป๊ะ ปึ๊บเครื่องตูมไหนตูมไหม ไม่ตูมโอ้ตูมสวยงาม ต้องเรียกว่าจริงๆแล้วข้านั้นคือ มาเฟียแห่งทะเลทรายดูจากชุดที่ข้าใส่ด้วย ข้าใส่สูทขนาดนี้ เป็น Godfather ขนาดนี้ ดูแล้วปืนยังไม่ดีกับพวกบอสเท่าไหร่โอ้โหเฮ้ยแต่ปืนพกมันเยอะจังแล้วก็ตังเยอะด้วยแม่รวยกันเลยทีเดียวอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถผีสิงว้าวรถผีสิงไม่ได้เห็นนานเลยเพื่อนวันนี้ เฮ้ย อะไรอะ keep out ที่นี่คืออะไรอะสวัสดีเพื่อน เราจะเอาเป็น เฮ้ย ไรเฟิล ไรเฟิล เล็งดีๆ เล็งดีๆให้โดนหัว headshot โดนแน่นอนอะ โดนหัวแน่นอนแต่ก็2นัดอยู่ดีไปเราจะไปสำรวจกันที่นี่คืออะไร ตรงนี้อยู่ตรง 5,700 อาจจะเป็นแค่สิ่งปลูกสร้างใหม่หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่นี่มันเป็นห้างว่ะ ห้างเหี้ยวเหรอเปิดก่อนเปิดตู้กัน เฮ้ยเปิดไปได้ ไอ้ที่นี่มีซอมบี้เด็กแว้นด้วยอ่ะ สวัสดีเพื่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหปืนยิงโคตรช้า ใจเย็นเพื่อนปืนฉันยิงโคตรช้าเลย เสียดายนะตรงที่ damage ของหัวกับตัวมันดันเท่ากันเนี่ย จริงๆมันยิงหัวนี่ควรจะ damage แตกต่างนะเมื่อกี้มันออกมาจากรูนี้กันใช่ไหม เฮ้ยมีโซ่ด้วยเหรอโซ่มันเอาไว้ล่ามอะไรเนี่ย แปลกๆอะที่นี่มันดูแปลกๆดูแปลกๆพิลึกชอบกลแต่คิดว่าไม่มีอะไรอะน่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างธรรมดา เนี่ยมีแต่น้ำมันมีแต่อะไรของธรรมดาของกินล้วนๆ เครื่องยนต์ V8 เฮ้ยว่าไปเราไม่ได้ทดลอง V8 นะแล้วเดี๋ยวเราไปลอง V8 ไหม ให้กับเจ้าสกายไลน์ใส่ V8 อู้ โอเคผมว่าที่นี่ปลอดภัย เฮ้ยโดนโจรยิงรถเก่าได้ด้วยโอ้โหสกายไลน์ เอาเร็วโดนโจรยิงไปหน่อยเดียวเองรถเก่าแล้วอะ รถขึ้นสนิมเลยแล้วโอ้โหอันนี้ต้องไปแวะตามบ้านหาที่ขัดรถอีกก็ดิ แล้วพอรถเก่าไอ้กระจกอย่างเลอะเลย ไหนเขาดูสภาพโอ้โห โดนยิงไปหน่อยเดียว กลายเป็นรถสภาพนี้เลย น่าสงสารเขานะฮะ เก่ายันบ่ออะ ถามจริง ปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำนี่ไว้ล้างรถได้ใช่ไหมจริงหรือเปล่า ได้เวลา test ไหนอะ ไหนอะ ไม่เห็นรถสะอาดขึ้นเลย ไหนเนี่ยฉีดจนจะหมดแล้วนี่เอาหมดแล้ว1แม็กนี่ ไหนอะ นี่มันก็มีน้ำออกอยู่เนี่ย รถไม่เห็นสะอาดขึ้นเลยเนี่ยบอกว่าปืนฉีดน้ำไว้ล้างรถ โอ้ไปกินโดนเกียน มาได้เวลาเปลี่ยนเป็น V8 น้ำมันจะไหลไหม ปุ๊บ เอาออกสิ น้ำมันไม่ไหลอะเดี๋ยวเรามาต้องยกรถสูงๆก่อน ปุ๊บโอเคไหลไหมไหลไหม ไม่ไหลอะเอา นี่ก็สูงแล้วนะ จะเอายังไงอีกจะเอาสูงขนาดไหนเอา ดันดันดันให้มันตะแคงได้ไหมรถ ฮึบ ไม่ได้อะโอ้แล้วรถผลักไม่ได้ด้วย ไหลไหมไม่ไหลเลย โอ้ยต้องใส่ล้อโตมา ไม่ได้โอ้เสียใจด้วยผมลอง V8 ให้พวกคุณดูกันไม่ได้อะน้ำมันมันไม่ลดเลย โอเค แล้วหม้อน้ำโอ้โหหม้อน้ำกับน้ำมันเครื่องก็แทบไม่ลดเลย แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้เจอกับไอ้ Blood Moon เนี่ยพระจันทร์มันไม่แดงเลยเพื่อน ผมอยากจะรู้นะว่า Blood Moon มันจะโหดจริงหรือเปล่า ผมอยากเจอกับของโหดๆอะ แวมไพร์มาสัก100 ตัว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย UFO UFO เดี๋ยว UFO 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 เพื่อนไปด้วยไปด้วยขอขึ้นยานไปด้วยเพื่อนเอาเฮ้ยให้ดูดขึ้นไปดูขึ้นไปไปด้วยไปด้วยแล้ว อยากไปยาน มันไม่พาผมไปอ่ะ เมื่อแกไม่พาฉันไปแกก็อย่าอยู่เลยเพื่อนตายเลย เฮ้ยเฮ้ยเรายิงได้วะเฮ้ยยิงปุ๊บแตกปั๊บเลยเฮ้ย ทำเล่นไป เมื่อไหร่พระจันทร์มันจะเป็นสีเลือดนะฮะ ผมรอคอยจนท้อแล้วอ่ะ เบรกสิไว้ให้ เดี๋ยวมันไหลเข้าไปลึกเกินเพื่อน ได้เวลา มีดหมอปราบซอมบี้อีกแล้วสินะ เพราะเราไม่มีอาวุธอื่นเลย นายเห็นพระจันทร์ไหมเฮ้ยนายเห็นพระอาทิตย์ไหมพระอาทิตย์กำลังขึ้นน้อยเพื่อนเดี๋ยว มีดฉันยังไม่ดำเลยเพื่อน โอ้โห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  โอเคมีดเริ่มดำแล้ว one hit kill แล้ว โอเคอย่างนี้สบายอย่างนี้สบาย ยังไงมีดก็ยังเป็นอาวุธที่ the best ที่สุดนะ ถึงแม้จะฆ่าช้านิดหน่อย นิดเดียวจริงๆ เออดูมีดเล่มเดียวเพื่อปราบซอมบี้กันนะนี่ เยอะไปไหนวะเนี่ย นี่มันจะประกอบร่างกันกลายเป็นขบวนการเซนไตไหมเนี่ยดูมัน <laughs> ขี่คอกันซะ นานแล้วนะที่ไม่ได้เห็นภาพอย่างนี้ รวย ดูสิดูคริสตัลที่ผมปั๊มได้สิแล้วผมก็จะไปสุ่มเพื่อเอายานอวกาศอีก ทำไมดูไม่มีของอะไรตามพื้นเลยวะเนี่ย ไอ้นี่พวกแกกิน พวกอาวุธไปปะเนี่ย เฮ้ยอยากเจอพระจันทร์แดงในคืนอย่างนี้จังเลยอะ ในคืนที่ฉันมาที่ หมู่บ้านนี้ ถ้าฉันเจอ น่าจะมันยิ่งขึ้น แต่อยากรู้ว่าพวกมันจะโหดมันฮาขนาดไหนอ่ะ เหยียบศพพวกมันเข้าไปเลยเหยียบย่ำพวกมันเข้าไป พวกมันที่มาทำลายหมู่บ้านนี้โอเคเราเจอของละ พวกแกบังอาจทำลายหมู่บ้านนี้ ไอ้พวกโจรเนี่ยพวกนี้มันไม่น่าจะติดเชื้อนะเนี่ย ดูหน้าดูตาพวกมันยังเป็นคนปกติกันอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยมีตกมีตกมีตกเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้ใจเย็นบอกว่ามีตกแป๊บนึง เฮ้ยอย่าเตะของดิเดี๋ยวของหาย อยู่กันนิ่งๆหน่อยยังไงพวกแกก็ต้องตายทั้งหมดนี่แหละ เอาละฝนเย้ยจงอยู่ได้แล้วเพื่อน เพื่อนฉันข้ามหมดแล้วเพื่อน เฮ้ย ทำไมจะมีฟ้าผ่าลงมาอีกอะไรดีอ่ะ เมื่อกี้ตุ้มลงมาเลยตุ้มมาข้างรถเลย เฮ้ย มันไม่มีฝนตกแล้วนะทำไมฟ้าผ่า เอาคุณดูอ่ะ มีฝนตกไหมล่ะ นี่ ไม่มีฝนตกอ่ะนี่ ไม่มีฝนตกอะแต่ฟ้าผ่ารัวๆเลย อะไรวะเนี่ย ตลกแล้วตลกร้ายมาก ฝนไม่ได้ตกอะแต่ฟ้าผ่า หมดยัง หมดแล้วนะ พอนะ ดูจากเหตุการณ์แล้วผมว่าไม่มีของแรงแล้วแน่ๆเลย อะไรเนี่ยไม่มีอะไรเลยแล้วผมเลยเหรอ โอ้จอร์จมันแย่มากเลยมีปากกาแค่2แท่งเนี่ย นี่ฉันฝ่าฟันอุปสรรคขนาดนี้เพื่ออะไร เพื่อที่จะไม่ได้อะไรเลยอย่างนี้เหรอ เพียง เพียงไม่ช่วยอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย แล้วพระอาทิตย์ก็ลงไปอีกหนึ่งวันนี่ผมรอพระจันทร์แดงเลยเนี่ยพระจันทร์มันจะไม่แดงให้ผมเลย ดูแล้ว พระจันทร์ไม่น่าจะแดงง่ายๆเอาละถ้าคุณชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมเข้าไปดูคอนเทนต์อื่นๆของเราในช่องด้วยเราลงคลิปทุกวันตอนเย็นนะอย่าลืม มีคลิปแถมตอนเช้าด้วยนะเอาล่ะไปแล้วรักแล้วจ้าทุกคนเฮ้ย เดินไปฆ่าตัวตายก็โง่ได้ไหมเนี่ย พวกแกช่วยกัดฉันให้ตายไปเลยที่ฉันอยากจะตายไปจากตรงนี้เพื่อน สวัสดีเพื่อนเพื่อนหัวติดหรือเปล่าเพื่อน <laughs> เพื่อนหัวติดหรือเปล่าเพื่อน ข้าจะกลายเป็นแวมไพร์แล้วเพราะข้าโดนแวมไพร์กัด